สวัสดีครับพบกับช่อง fotofile นะครับผมมาร์ทมาโชว์ครับวันนี้พิเศษมากๆอยู่กับพี่ทวีพงษ์ฮะโหเซเลบมาถึงร้านนะวันนี้
<laughs> ครับ ครับผม อ่าฮะ
มาทำอะไรเอ่ย
มาซื้อกล้องโซนี่ไง
ไม่ใช่สิโหของขนาดนี้
<laughs> ได้ได้ก็จริงๆผมก็จองตัวนี้เอาไว้
อ่า
อ่า เป็นเลนส์
สามสิบห้า
สามสิบห้า Summilux
อืม
รุ่นพิเศษมากๆคือจริงๆอ่ะเป็นมันตลกตรงนี้ว่าผมมีเลนส์ตัวนี้อยู่แล้ว
พิเศษมากๆครับผม
จริงๆแล้วผมมีอยู่แล้ว สามสิบห้าหนึ่งจุด
เอาเหรอ
หนึ่งจุดสี่เอฟ
อ่า
แอลอี
ครับผม
อ่า แต่ตัวเนี้ยเห็นเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยมันต้องมีจริงๆอะไรเงี้ยมันพิเศษมากๆ
มันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ก็เลยแบบ
อ่า
ฝากคุณน้อง
ไปไปดู
มา
review ในช่อง fotofile YouTube ได้อ่า
อ่าใช่มันมันพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันไหมว่ามันเป็นยังไง
ให้พี่แกะเองเลยตัดเองเลย
แกะเลยเอาแกะเลยใช่ไหม นี่จริงๆผมว่าจะไม่แกะเนี่ยผมจะเอาไปเอาไปขายต่อ
เอาไปเอาไปขายต่อใช่ไหมตอนนี้ราคาขึ้นแล้วยังไม่เปิดก็ราคาขึ้นแล้ว
ใช่ โหดมากโหดมาก
แต่อันนี้คือ fotofile บอกเลยว่าขายแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาท
อ่า
ราคาเท่ากับตัว เอฟ แอล วีธรรมดาเลย
ตัวธรรมดา แต่ว่ามีความพิเศษตรงที่ว่าทำ
มัน limited
ทำแค่
หนึ่งร้อยสิบตัว
หนึ่งร้อยสิบตัวแล้วมันพิเศษยังไง
อ่าแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูข้างในไปดู
เดี๋ยวเปิดดูครับ
ก็แกะนี้ก่อนใช่ไหม
ลุยเลยพี่ฟอย
เอาจริงผมไม่ค่อยได้แกะอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะ ส่วนมากจะเจอแต่กล้อง demo
มันจะได้ feel เออจริง
จะเจอแต่กล้องแบบไม่มีกล่องอ่ะ
แล้วอัพยังไม่อัพเฟิร์มแวร์ด้วย
เฟิร์มแวร์ศูนย์จุดสองล่าสุด
โอ้โห ถ่ายไงอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาจริงผมไม่เคยเห็นเขามีสติกเกอร์อย่างนี้เลยนะ เมื่อก่อน
อันนี้มัน limited นะพี่มันปกติมันก็จะเป็นกล่องที่แบบเปิดได้เลย
จริงเหรอ กรีดเลย
ผิดผิดเบา
เนี่ยกรีดปุ๊บลดไปเลยแสนหนึ่ง
ๆโอ้ย ในผิดด้านนี้อ่า ก็ LEICA จะเป็นกล่องที่เป็นสี
เขาเรียกว่ามีกล่องนอก
อ่ามีกล่องนอกสีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลอยู่
อ่ามีกล่องนอก ปุ๊บ อ่า จริงๆซีลนี้ก็ดีแหละ เพื่อที่จะรู้ว่ามันไม่ถูกแกะมาก่อนใหม่จริง
ใหม่จริงใหม่จริง
อือฮึ
คว่ำเลยครับพี่อ่าปึ๊บอ่า
โอเค ดูกล่องแล้วดูอะไรก็ดูปกติดีนะครับ ดูแบบว่าก็เหมือนเลนส์ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งใช่ไหม
อ่า
นะฮะ แต่ว่าความพิเศษมัน มีอยู่ข้างใน มาดูกัน เฮ้ยอย่างนี้เขามีวอยอะไรตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่จะมีแบบว่า LEICA เปลี่ยนกล่องไปเยอะนะแบบ ลักษณะของ ฟอยล์อะไรพวกนี้
หลายคนอาจจะถามว่าทำไมผมมาแกะกล่องแล้วกล้อง Leica ได้ ทั้งที่เป็นทำกับโซนี่อยู่
โซนี่อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่กล้องไม่ใช่เลนส์ครับ มันคือ Leica
ใช่ครับมันคือ LEICA ไม่นับไม่นับ
มันคือ Leica ไม่นับไม่นับ <laughs> เหมือนเดิมเมื่อสิบปีที่แล้วนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
อ่ะมันไม่เหมือนเดิมที่ตัวหรือยังไงเดี๋ยวดูก่อน
อ่ามาแล้วครับ ขอดมหน่อย
นี่คืออากาศจากเยอรมัน
เยอรมัน โอเคความพิเศษตัวนี้ที่ทำให้ผมสะเทือนใจมากแล้วจนต้องซื้อเนี่ย มันอยู่ตรงข้างนอกของมันครับคือชิ้นแก้วอะไรทั้งหมดเนี่ยเหมือนตัว
เหมือนเดิม
เอฟ แอล วี ปกติ
เป็น aspherical อยู่แล้ว
อ่าปกติแต่ว่าความพิเศษก็คือเห็นไหมครับทุกอย่างสี
สเกลจะเป็นสีเทา
สีเทา
นะฮะแล้วก็จะเป็นจุดปกติ
อ่า
red dot อันนี้จะเป็นจุดดำ
จุดดำ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝา cap
ฝานี่ก็ไม่ไม่เหมือนเหมือนปกติ
ไม่ไม่เหมือนอันนี้จะเป็นฝาเหล็กอ่า
อันนี้เป็นฝาเหล็ก เปิดมา
อุ้ยแล้วเนี่ย
อันนี้แหละครับที่ทำให้ผมซื้อ ข้างหน้า
ไม่ไหวแล้วฮะ
ลองดูนะครับ Limited สิบปี
สิบใจ
จาเฮ่จาเฮ่นี่ภาษาเยอรมันแปลว่าปีป่ะใช่ไหม
นี่ ปีปีใช่ฮะก็คือ year
สิบปีก็คือมันเป็นครบรอบสิบปีของเลนส์ตัวนี้
ใช่แล้ว
ออกมาครบสิบปีแล้วก็
จะเขียนว่า aspherical แบบ
แบบเต็ม
เต็มเลย
คืออันเนี้ย คนที่ทำคนที่สั่งทำเลนส์ตัวนี้ก็คือทาง FOTOFILE เนี่ย
ใช่
เข้าใจ
nature
ของคน
ของคนใช้ Leica
ที่ Leica มากเพราะว่าถ้าใครศึกษามาก็จะพบว่าไอ add เต็มเนี่ย มันจะอยู่ใน
มันไม่มีเลย
มันมีอยู่ในเลนส์ในตำนาน
มีตัวเดียวใช่
คุณมีไหมในนี้
เขาเรียก
คุณมีในนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันมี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 
แต่ค่อยว่ากันมีมี add เต็มเนี่ย
เขาจะเรียกว่า add เต็ม
add เต็มอ่า
จะเขียนว่า aspherical เลยเต็มเต็ม
แบบเต็มเต็มฟอนต์ตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดๆอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ผม
อ่า ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> อันนี้ไม่ไหวเลยต้องถอนบิตคอยน์ออกมาซื้อเนี่ย
<laughs>
ก็คือ
จะมีปีเป็นเป็นจำนวนชิ้นแล้วก็
เป็นปี
slash ด้วยปีใช่ไหม
ปีใช่เขาทำตั้งแต่ปีอะไรถึงปีอะไรนะ
ก็คือปี สองพันสิบฮะจนถึง สองพันยี่สิบ แล้วก็แต่ละปีอ่ะก็จะเป็น
อ่า
ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ไล่ไปถึง หนึ่ง ศูนย์
ใช่
ก็คือปีละสิบตัวทั้งหมด สิบเอ็ด
อ่าฮะ
ปี
เจ็ดปี
สิบเอ็ด ปีทั้งหมดก็ทั้งโลกใบนี้ก็มีแค่หนึ่งร้อยสิบตัว
หนึ่งร้อยสิบตัวเท่านั้น
และอันนี้เป็นตัวที่
เป็นตัวที่ ตัวที่เท่าไหร่ครับ
เบอร์เบอร์ที่พี่เลือกไว้ไหม
ไหนอะเบอร์ไหนอะ ตรงไหมเนี่ย
ตรงไหมเนี่ย
เบอร์ศูนย์หนึ่ง
ทับ
สองพันสิบสี่
อ่า
ซึ่ง
ทำไมต้องเป็นเบอร์นี้ฮะอ่าว่าไป
คือ ไอ้ตัวสองพันสิบสี่เนี่ยมันเป็นปีที่
ครับ
คือพอผมรู้ว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นไล่ปีเป็นคอนเซปต์ไล่ปีอย่างเงี้ย
เป็นไล่ปี ครับ
ผมก็แบบว่า คิดไปถึงปีหนึ่งซึ่งปีสองพันสิบสี่เนี่ยมันปีที่สำคัญกับผมมากเลย
เฮ้ย อืม ก็คือ
ก็คือเป็นปีที่ผมได้รางวัลสองรางวัล
อืม
จากการประกวดแถวสตรีท ซึ่งไอ้สองรางวัลนั้นน่ะถ่ายด้วยเลนส์สามไอ แอล อี นี่แหละ
หาใช่เลนโซนี่ G Master อะไร
เพราะว่าตอนนั้นจะไม่มีตอนนั้นตอนนั้นจะไม่มี
โอเคตอนนี้ไม่มีไม่ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
G Master ถ้าตอนนั้น G Master ผมก็ใช้ G Master สิคุณ
ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวเอายกขึ้นมาให้ดูเลย G Master นี่ปกติผมใช้นี้
โอเคฮะ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เชื่อเชื่อแล้วฮะเชื่อแล้วฮะเชื่อแล้ว
เชื่อไหม โอเคไม่แต่ว่ามันเป็นความทรงจำของเราว่าเฮ้ยปีนั้นน่ะเราได้รางวัลสองรางวัลเลย
ครับ
ในหนึ่งปีจากเลนส์สามห้า เอล อี นี่แหละแต่ตอนนั้นก็ใช้กับใช้กับกล้องโซนี่นะอืมคราวเนี้ยก็เลยแบบเฮ้ย
อืม ครับ
เราถ้าเราได้ศูนย์หนึ่งก็ดีสินะอะไรอย่างนี้
ใช่แล้ว
ก็เอานะอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
เอามาให้ได้จริงๆหามาจนได้จริงๆเลยก็แบบเออขอบคุณทาง
แล้วในที่สุดก็หามาจนได้
fotofile กับพี่เม่นน้องมาร์ทมากๆที่แบบว่า
ครับผม ยินดีฮะยินดีฮะโอ้โหวันนี้เป็นเกียรติมาก
จัดหามาให้จนได้ อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเลขของความทรงจำซึ่งผมรู้สึกว่าจริงๆมันยังเหลืออีกหลายเลขเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ผมมองว่าจริงๆแล้วอะถ้าใครที่เล่น Leica แล้วก็ชอบชอบตัวเลขอะ
อืม
มันจะต้องมีชุดตัวเลขที่แบบ มีความสำคัญกับคนคนนั้นน่ะ
เข้ากับคนนั้น ใช่
มันอาจจะไม่ต้องเป็นศูนย์หนึ่งก็ได้ศูนย์ศูนย์เก้าอะไรอย่างเงี้ย
ศูนย์เก้าอะไรเงี้ยไม่ใช่
อาจจะเป็นเลขที่แบบเฮ้ยคุณแม่งเจอกับแฟนคุณหรือคุณไปเจออะไรที่มัน
ปีที่แต่งงานปีที่เริ่มถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าปีใช่ ซึ่งแบบผมรู้สึกว่าคอนเซปต์อะ แม่งดีมากคนคิดนี่คือแบบเจ๋งมาก
ใช่ คือเรียกว่ายังไงอ่ะก็ limited มันก็จะเป็นเลขแค่ศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์ใช่
ใช่ มีแค่ชิ้นเดียวอ่ะมันมีแค่ชิ้นเดียวต่อหนึ่งร้อยสิบตัว
ถูกต้อง แน่นอนนะมันเป็น nature ของคนใช้ Leica อยู่แล้ว
ใช่
แล้วเราก็ขายในราคาเท่ากับตัวธรรมดาด้วย
เท่ากับเลขปกติ
คือเป็น limited แต่ในราคาตัวปกติ
อืม ใช่ ซึ่งจริงคุณควรจะขายพรีเมียมนะเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะ fotofile อยากจะขายแค่ราคาปกติเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าด้วยนะแล้วก็
ว่าไหม อืมอืม สวยมาก
ใครสนใจฮะก็ fotofile ทุกสาขาเลยฮะหรือว่าจะเป็น Facebook fotofile นะเข้าไปเลยฮะ fotofile Official แล้วก็ฝาก YouTube fotofile ด้วยนะแล้วเดี๋ยวพี่ทวีพงษ์จะเอาไปแบบ
ครับ
review
อ่า
ในส่วนของพี่ด้วยอะไรแบบนี้ฮะ
ใช่เดี๋ยวถ่าย test ดูที่มันเท่าคมเท่ากับตัวธรรมดาไหมหรือว่าคมกว่าหรือว่าสีมันอิ่มกว่าไอ้พวกพวกคนในรายการชอบอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอะไรอย่างนี้ มันอิ่มกว่านิดนึง
มันอิ่มกว่านิดนึง
มันอิ่มกว่านิด
มัน warm กว่านิดนึงหรือเปล่า ไม่หรอกเอาจริงแค่แบบแค่ตัวชิ้นเลนส์กับแค่ Leica เนี่ยเขายอมพิมพ์ ทำ ad เต็มเนี่ยนะ
เลอค่า
กับ กับเลขเนี่ยก็โคตรมีก็คือมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วอืม
มีเลข ใช่แล้วก็เห็นแบบพี่ทวีพงศ์บอกว่าเห็นมีคนเอาไป ขายใน eBay อะไรกันแล้วใช่ไหมแล้วราคาแบบไปแบบโอ้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่าตัวแล้วครับ
หนึ่งเท่าตัวไปแล้วอะ
หนึ่งเท่าตัวแล้วครับ
แต่วันนี้เราขายราคาปกติ
ใช่
ให้เลยนะฮะก็สนใจก็ติดต่อที่
อืม
fotofile ได้แล้วก็พี่ทวีพงศ์ฝากช่องทางติดต่อถ้าใครจะติดตามพี่ทวีพงศ์ติดตามได้ทางไหนบ้าง
ฮะ ก็ติดตามได้ที่เอ่อ ไอ จี ก็ได้ครับทวีพงศ์สตินะหรือไม่ก็ทวีพงศ์ปทุมวงศ์ Facebook อะไรเงี้ยมาทักทายกันได้ครับ
อืมก็มีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เอ้ย Facebook แล้วก็ YouTube มีไหมไอ
ไอจีไอจี YouTube ไม่มี
จี เป็นเป็นแนวถ่ายภาพมากกว่าเป็นแนวโชว์ภาพโอ้ภาพสวยๆเยอะมากผมเข้าไปดูนี่เพลินสุดๆนะฮะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยฮะเราพบกันใหม่
ถ่ายภาพใช่ใช่ <laughs>
อี พี หน้าครับผม
ครับ